ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาจัดรถ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม MG HS 1.5 PHEV อันนี้เป็นตัว X นะคุณผู้ชมนะเป็นตัว X นี่สวยงามมากๆเรียบหรูพรีเมียมสุดๆนะคุณผู้ชมนะมาดูไฟหน้าก่อนไฟหน้าเนี่ยสวยงามมากนะครับผมมีสีฟ้าตัดอย่างนี้นะ แสดงถึงความเป็น PHEV นะคุณผู้ชมนะไฟหน้านี่สี่ดวงอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้นะครับข้างล่างนี่มีที่ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับผมเอามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็คู่หน้าอย่างนี้นะครับ สวยงามสุดๆนะครับผมล้อเป็นล้อแม็กใหม่นะคุณผู้ชมนะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมยางใหม่สี่เส้นนะครับผมสวยงามมากอ่ะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างบ้างกระจกมองข้างนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวนะไฟมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดมาให้นะครับผมมีกล้อง 360 ให้นะครับผมสำหรับกระจกมองข้างนะ ตรงนี้มี rack หลังคาจัดมาให้นะครับผมดูแข็งแกร่งดูเรียบหรูนะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างด้านหลังนี่ก็ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ถอยจัดมาให้ 4 จุดนะครับผม 1 2 3 4 นะครับผมมีกล้องสองหลังจัดมาให้นะคุณผู้ชมนะกล้องสองหลังจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม อยู่ตรงนี้ และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับด้วยความที่เป็น SUV ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับผมไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนแบบนี้นะครับฝาหลังนี่ได้เป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเรียบหรูดูดีดูพรีเมียมนะครับมีถาดรองสัมภาระมาให้แบบนี้นะครับผมสามารถเปิดได้นะครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังนะคุณผู้ชมนะตรงนี้เป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยเบาะสามารถพับกันแยกกันได้ซ้ายขวานะครับผมตรงนี้สามารถถอดออกได้ใครมีสัมภาระยาวๆกว้างๆนี่สามารถใส่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะเพราะเบาะเนี่ยมันพับได้สองฝั่งนะครับอ่ะมาดูในส่วนของภายในกันว่าภายในจะจัดเต็มขนาดไหนนะครับไปอ่ะสำหรับที่เปิดนี่เป็นที่เปิดโครเมียมเรียบร้อยนะครับผมมีปุ่ม smart keyless ให้นะครับภายในก็จะเรียบหรูกว้างขวางดูดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเบาะได้เบาะหนังสีน้ำเงินตัดกับสีขาวนะครับเรียบหรูดูดีดูพรีเมียมสุดๆนะคุณผู้ชมนะออปชั่นนี่จัดเต็มมากๆนะคุณผู้ชมนะเอามาดูกันที่พวงมาลัยกันก่อนพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีการควบคุมฝั่งนี้ 2 ฝั่งนะครับผมฝั่งนี้ควบคุมมัลติมีเดียนะครับผมออปชั่นจัดเต็มสุดๆนะครับผมมี cruise control จัดมาให้นะครับผมอยู่ที่ก้านฝั่งนี้นะครับผมเรียบหรูดูดีสุดๆนะคุณผู้ชมนะกันลื่นไถลจัดให้นะครับผมมีจอ Android พร้อมกล้องหลังแบบนี้นะครับผมรับรอง Apple CarPlay Android Auto ครบครันนะคุณผู้ชมนะแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮครบครันนะครับผมตรงนี้มีช่องใส่ขวดน้ำ2ช่อง ตรงนี้ใส่ของได้อีกช่องหนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญเบาะนี่เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องถ่ายให้ดูเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสามารถปรับฮิตได้นะครับผมขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า panoramic sunroof นั่นเอง นี่ซันรูฟกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นะ ก็คือเกือบถึงสุดข้างหลังเลยนะครับผมก็เป็นจุดเด่นของเจ้า MG HS 1.5 PHEV ตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าด้านหลังก็จัดอะไรกันมาให้บ้างนะครับ ข้างหลังก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ออปชันนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมีแอร์ตอนหลังจัดมาให้ตรงนี้นะครับ ก็คือข้างหลังนี่กว้างขวางเย็นสบายแน่นอนนะ ตรงนี้มีที่ชาร์จแบตให้นะครับ2รูแบบนี้นะครับอ่ะเบาะข้างหลังนี่มีที่พับแขนจัดมาให้นะครับผมสามารถเปิดได้ 2 จุดอย่างนี้นะ ตรงนี้ไว้เป็นที่ใส่น้ำนะครับผมตรงนี้เป็นใส่ของจุกจิกนะ อย่างที่บอกเบาะเนี่ยสามารถพับกันแยกกันได้ซ้ายขวานะครับผมเดี๋ยวผมลองพับให้ดูอ่ะแบบนี้มันก็จะมีล็อกเกลียวมาให้นะครับผมพับได้แยกกันซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมก็วาดันลงสุดมันก็จะดังกรึบนะก็จะดึงออกไม่ได้แล้วก็คือแข็งแรงนะครับผมถ้าจะดึงออกก็ต้องงัดเดือยก่อนนะตัวนี้สามารถใส่ของได้ยาวๆแบบนี้นะคุณผู้ชมตรงนี้สามารถถอดออกได้ ก็คืออุปกรณ์ครบครันออปชั่นจัดเต็มแน่นอนตรงนี้เบาะลืมบอกไปเบาะตรงนี้เป็นเบาะเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะดูสปอร์ตดูพรีเมียมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องกันบ้างเครื่องยนต์นี่จะจัดเต็มขนาดไหนนะครับไปอ่ะมาดูส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมตรงนี้เป็นโช้คไฮดรอลิกเรียบร้อยนะครับสองฝั่งก็คือไม่ต้องมานั่งค้ำสายอยู่นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสะดวกสบายนะครับเครื่องยนต์นี่อยากให้เข้ามาดูใกล้ๆก็คือเรียบหรูดูดีอย่างนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินใช้ควบคู่กับไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะสามารถเลือกใช้ได้นะคุณผู้ชมนะไม่มีหยดไม่เยิ้มจัดการให้หมดแล้วนะครับผมเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดไม่มีชนหนักแน่นอนนะคุณผู้ชมนะไมล์แท้ 100% นะครับผมใครสนใจคันนี้นะครับผมราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 747,000 บาทนะคุณผู้ชมนะ 747,000 บาท อันนี้ราคานี้ยังไม่รวมกับส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคุณผู้ชมนะใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับผม MG HS 1.5 PHEV X นะคุณผู้ชมนะเป็นตัว X นะกดหัวใจกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง rpcc car ไว้นะครับผมเพื่อไม่พลาดรถคันใหม่ๆที่เราจะเอามารีวิวกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย